ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อ เวลาขณะนี้ก็ สิบห้านาฬิกาหกนาทีนะครับ ตรงกับวันศุกร์สีฟ้า วันที่สี่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อก็ เข้าป่าขึ้นเขา หาเห็ดหาหอยหาฟืนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ป่าชุมชนนะครับ เขตป่าชุมชน นะครับก็ อนุญาตให้ ชาวบ้านหาอยู่หากินได้นะครับ อันนี้ก็ เราก็จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆ บางทีอาจจะ เจอเห็ดนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตก แรงนะครับ ฝนตกแรง เมื่อคืนนี้ฝนตก สี่นาฬิกานะครับสี่นาฬิกาห้าสิบนาที นะครับ ก็พอดีตื่นมาพอดีนะครับฝนตก ตกใจว่าเสียงอะไร ที่แท้ก็เป็นเสียง เม็ดฝนตก ใส่สังกะสีนะครับ ดังอ้าอ้าอ้าก็เลยตื่นขึ้นมา วันนี้ก็มีแดดอยู่ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ แดดหนึ่งชั่วโมง แล้วก็หาเห็ดนะครับไม่ได้เห็ดก็เอาหอยนะครับ ไม่ได้หอยก็เอาฟืนวันนี้ เพราะว่าฟืนใช้ในการ ก่อไฟ นึ่งข้าว ทำอาหาร ก็หลายอย่างนะครับสำหรับไฟนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ขึ้นเขา ได้ได้เห็ด ได้เห็ดนะครับรอบละ สองสามดอกนะครับ สงสัยมันจะหมดหน้าเห็ดแล้ว แล้วนะครับตอนนี้ หรือว่ารอแดดออก เผื่อเห็ดนี้มันจะออกเวลามันอบอ้าวนะครับ อากาศร้อนอบอ้าว ฝนเพิ่งตกเมื่อคืน ก็มาเดินลองดูนะครับบางที ได้สักดอกสองดอกนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่เจออะไรนะครับ เจอแต่หญ้าเพกนะครับ นี่เขาเรียกหญ้าเพกนะครับเนี่ย เราจะเลาะหา ดูไปเรื่อยๆนะครับ ฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วย อืมอืมอืม มีทั้งเห็ดมีทั้งหน่อไม้นะครับ วันนี้เราจะหาเห็ดกับหาหาหอยนะครับ หาฟืนนะครับ ถ้าเห็ดออกนี่มองไปมันจะสีขาวนะครับสีขาว สีขาวสีเหลืองถ้าเป็นเห็ดละโงก มีทั้งกอหน่อไม้นะครับแต่ว่ายัง หน่อไม้ยังไม่ออกหน่อนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น กอหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ยังไม่ออกหน่อ เห็ดน่าจะออกนะครับ แต่ไม่เห็นสักกระดอก นี่นะครับขึ้นไปนี้ ไปนี้ก็จะเป็นเขาสูงแล้วนะครับขึ้นไปนี้ นี่นะครับ เราก็เลาะๆตามนี้แหละนะครับเลาะๆนี่เลาะหา หาเห็ดนะครับ หาเห็ดหาหอย หาฟืนไปด้วย ฟืนไปดังไฟ แต่ว่าขึ้นมาหน้านี้ยุงเยอะนะครับ เนี่ย ยุงเยอะ นี่เสียงดังเข้าไปในเครื่องเลยนะครับยุงเนี่ย หน่อไม้นี่ยังไม่ออกนะครับข้างบน บนเขา เนี่ยตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ ถ้าแดดออกสักวันหนึ่งนี่แน่นอนเลยนะครับเห็ดนี้ ไม่ผิดหวัง แต่วันนี้ก็สุ่มมานะครับสุ่ม สุ่มไม่มีเป้าหมาย เดี๋ยวหา หาไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟืนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะ หา หอยไปด้วยนะหอยมันจะอยู่ตามโคนต้นไม้ ถ้าที่ไหน มีเห็ดขึ้นนะครับมันจะกินเห็ดนะครับหอยเนี่ย หอยหอมเขาเรียกหอยหอมภาษาอีสาน แต่ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกหอยอะไร แต่แถวอีสานเรานี่ แถวบ้านๆเรานี่เรียกว่าหอยหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไปทางโน้นนะครับหอย ดูเห็ดก่อนนะครับ หาเห็ดไม่เจอก็หาหอยนะครับหาทั้งเห็ดทั้งหอยไปด้วย ฟืนก็เจอแล้วนะครับ โอ้ท่อนใหญ่ไม่ไหวละ แบกไม่ไหว ท่อนใหญ่ท่อนโตนะครับ ตอนนี้ก็ แดดเริ่มออกนะครับตอนนี้ มองไปทางไหนเห็นแต่ป่าเพกนะครับ ยาว แต่ว่าเราเอาไม้ ขี้ขี้ดูนะครับ ป่าเพกดูนะครับบางทีก็อาจจะเห็นเห็ด